คำสอน ท่านพ่อลีธัมมธโร วัดอโศการาม จังหวัดสมุทรปราการ เรื่อง การภาวนาเหมือนการวาดรูปลงบนผ้าขาว ในขณะที่เรานั่งภาวนาอยู่นี้ ย่อมจะเกิดกุศลขึ้นสามทาง คือ กาย เราก็ไม่ได้เบียดเบียนประทุษร้ายใคร วาจา เราก็สงบไม่กล่าวร้ายต่อใคร ใจของเราก็อยู่ในเจตนาที่ดี คือระลึกถึงแต่พุทโธทุกลมหายใจเข้าออก ไม่ได้คิดชั่วทุจริต หรือโกรธเกลียดใคร ดังนี้ กายวาจาใจของเราก็บริสุทธิ์ เกิดเป็นบุญเป็นกุศลขึ้น เพราะไม่ได้ทำบาปอันใด การกำหนดนึกถึงลมหายใจด้วยการภาวนานี้ เหมือนกับได้วาดรูปภาพลงในแผ่นผ้าขาว จิตธรรมดาของเรานั้นเปรียบเหมือนผ้าขาวเฉยๆ ที่ไม่มีดอก มีดวง หรือลวดลายอะไรเลย เมื่อเราทำจิตให้สูงขึ้นไปอีก ก็ได้แก่ การวาดมโนภาพลงไป คือนึกขึ้นในองค์ภาวนาของเรา เช่นนึกพุทโธ เข้าไปนี้เรียกว่ามโนภาพ เพราะแลไม่เห็นด้วยตา แต่เห็นด้วยการนึก ถ้าเรานึกก็เหมือนกับสีหรือน้ำหมึกที่ซึมซาบลงในแผ่นผ้า ถ้าไม่นึกหรือเพียงนึกตื้นๆ ก็เท่ากับเส้นดินสอดำ มันไม่ติดแน่น อาจเปื้อนเปอะเลอะเลือนได้